ของแท้ของดีแพงไหมแพง แต่คุณจะเอาของดีถูกมันไม่มีหรอกนะครับ ขนาดแบรนด์นี้เนี่ยไปต่างประเทศตอนนี้ชาวอาหรับเองก็ใช้ชุด wedding ของที่นี่ตัดทีอย่าบอกเลยเรื่องราคาเป็นเท่าไหร่ แต่เขาไว้ใจฝีมือ ขนาดคนต่างชาติยังไว้ใจฝีมือคนไทยขนาดนี้คนไทยไม่ควรจะมองข้ามเลย แล้วเดี๋ยวนี้มีชุดไม่ใช่ชุดไทยอย่างเดียวนะครับ มีทั้งชุดเป็นแบบฝรั่งก็มีเป็นเป็นแบบสไตล์มุสลิมยังมีเลย มีทุกรูปแบบให้เลือก แต่เอกลักษณ์คือความเป็นไทย อันนี้สำคัญที่สุด ถ้าเราขาดตรงนี้ไปมันก็จะเหมือน wedding studio ทั่วไปอื่นๆใช่ไหมครับ Finale Wedding Studio เพราะฉะนั้นก็คง ไม่ห่างไกลจากคำจะพูดว่าชุดแต่งงานที่ดูหรู โก้อลังการ คือใครจะเดินผ่านไปผ่านมาฉันมาแล้ว โดดเด่นดันมาแต่ไกลเห็นมาแต่ไกลด้วยชุด Finale Wedding Studio ครับ ครับ สวัสดีนะครับ ผมเป๊ปนพสิทธิ์เที่ยงธรรมนะครับ อาจจะคุ้นหน้าแต่ก่อน แต่ตอนนี้มาอยู่เบื้องหลังแล้วนะ อยู่เบื้องหลังวงการมาก เพราะว่ามันอายุมันก็เริ่มไปไกลแล้วนะ <laughs> แต่เราต้องดูหนุ่ม <laughs> ต้องดูหนุ่มทำยังไง มันก็ต้องแต่งตัวดีๆ แต่งตัวดีๆ ก็ต้องมาที่นี่แหละ ได้สูทโก้ๆได้เท่ของเขา ช่วยดึงอายุผมลงมานะครับ ก็เลยเป็นแบรนด์ที่รักมาก บอกได้เลยแบรนด์นี้แบรนด์ที่รักมาก แล้วก็อยู่กับเขามานานมากเลย แล้วก็จะอยู่กันต่อไปเรื่อยๆนะครับ พูดถึงชุดแต่งงานแนวไทยๆนี่นะครับ ปกติแล้วเนี่ยเราไม่ต้องคิดคิดไปที่ไหนไกลเลย Finale Wedding Studio มาก่อนเลย ทำไมตอนนั้นเพราะว่าเขาใช้เขาอนุรักษ์ความเป็นไทยนะครับ นอกจากผ้าแล้วก็ยังไป source ผ้าจากตามต่างจังหวัดคือแหล่งแหล่งผลิตแท้ๆ ไม่ได้มาทอตามหลังบ้านอะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยคือปักตัวคริสตัลลงไปด้วย มันเลยทำให้ เป็นเอกลักษณ์ของของแบรนด์นี้นะครับ ซึ่งตอนหลังคนอื่นๆ ก็อาจจะมีทำตามบ้างแต่ที่นี่เขาใช้ของ Swarovski นะครับของออสเตรีย โดยเฉพาะคุณเกลเนี่ยคุณเกลเขาเป็นคนที่ ปักได้ข่าวว่าปักเกือบทุกชิ้นทุกทุกอันหมดเลยนะ ราคาแพงเพราะมันเป็น handmade เราไม่ได้ใช้เครื่องมาปั๊มเอากาวมาแปะไม่ใช่เลยนะครับ ที่นี่คือชื่อเสียงเขา สร้างมานานแล้ว แล้วเขาคงไม่คิดที่จะไปหาทางออกอะไรที่มันง่ายไปกว่านี้ ซึ่งสิ่งนี้แหละงานฝีมือมันหาไม่ได้แล้วนะครับ ก็อยากจะแนะนำคือผมเองเนี่ยก็ใช้สูทที่นี่บ่อยเวลาออกงานเนี่ยก็บางทีก็มาตัดสูทเอาแบบให้เลยพี่ปาเขาก็จะเซตให้เลยหรือบางทีก็จะมีอยู่แล้วถ้าเป็นแบบไทยๆหน่อยนะครับ ก็ใช้สูทที่นี่ไปออกงาน ตอนนั้นอุ่นไอรักก็ไปไปกันทั้งแก๊งเลยครับ แล้วก็มีความภูมิใจเราได้ใส่ของไทยของดี แล้วดูแล้วมีเอกลักษณ์เนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด ก็อยากจะเชียร์นะครับว่าใครกำลังหา wedding studio ดีๆ ก็ นี่มาที่นี่เลยนะครับ Finale Wedding Studio ครับ จริงๆ แล้วเวลาเราดู fashion show เนี่ย คำว่าชุดนี้คือชุด Finale มันจะเป็นชุดที่ไฮไลท์ของโชว์ทุกอัน แล้วก็ใช้ศิลปินดาราหรือนางแบบในแบบดัง ๆ มาปิดท้าย เนี่ยคือ finale คือจบและสุดท้ายเนี่ยมันจะปังมาก เพราะฉะนั้นคำว่า finale มันบอกบ่งบอกเลยว่า คือมาหลังแต่ดังอะ <laughs> มาหลังแต่ดังกว่าเข้าใจป่ะชุดสุดท้ายออกมาเนี่ยคือคำว่าฟินาเล่เนี่ยแหละครับ ก็อยากจะแนะนำลูกค้านะครับ ชุดมันอยู่ที่budget ด้วยนะ ชุดแต่งงานมันมีหลากหลายเอ่อที่ราคาย่อมเยามาหน่อย คุณคิดว่าแค่นี้พอก็พอ แต่คนที่คิดว่าอยากจะได้อะไรเต็มที่ครั้งหนึ่งฉันแต่งงานหนเดียวแล้วอยากได้ของดีเลยเนี่ยพรีเมียมของจริงไม่มีการย้อมแมวขาย ชุดทุกอย่างเขาวัดเป๊ะตามร่างกายของคุณตามตัวของคุณเลยนะ แล้วเขาเชี่ยวชาญจนขนาดว่าคุณมาวัดตัวตอนนี้นะ แล้วก็บอกคุณกลับมาเหยใหม่เหอะเพราะเดี๋ยวเจ้าสาวพอใกล้จะแต่งงานแล้วจะผอมลงอีกเขาเตรียมทุกอย่างไว้พร้อมหมด เพราะฉะนั้นคุณจะเป็นสาวเป็น bride ที่ perfect ในวันแต่งของคุณเลย ไว้ใจที่นี่นะครับ Finale Wedding Studio อย่าไปที่อื่นนะ